ไฟดับเฮ้ย <Hey, S 1> ข้อมูลหายเฮ้ยเฮ้ยทำไงอะคุณจะไม่ต้องตกใจกับปัญหาเหล่านี้เพียงแค่ใช้ UPS เครื่องสำรองไฟฟ้าจาก Schneider Electric ใช้คู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องการปกป้องข้อมูลสำคัญไม่ให้สูญหายเมื่อเกิดปัญหาไฟดับไฟตกหรือว่าไฟกระชาก ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ในสำนักงานหรือว่ากล้องวงจรปิดยิงตอนฝนตกบอกเลยค่ะว่าเกิดบ่อยมากโดยทำหน้าที่จ่ายไฟสำรองให้กับอุปกรณ์ของเราสามารถทำงานต่อหรือบันทึกช่วงเวลาสำคัญสำคัญได้อีกระยะหนึ่งหลังจากไฟดับเพียงเท่านี้คุณก็มีเวลาเซฟข้อมูลที่สำคัญได้ก่อนแล้วก็ปิดอุปกรณ์ได้อย่างเรียบร้อยข้อมูลไม่เสียหายพอไฟมาก็กลับมาทำงานได้ทันทีค่ะสำหรับกล้องวงจรปิด เมื่อไฟมาเครื่องก็จะติดอัตโนมัติสามารถบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่อได้อีกด้วยค่ะหน้าตาดีตัวเล็กแต่แข็งแรงทนทานช่องเสียบเยอะแบบ universal แขวนผนังได้ประหยัดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้เยอะเลยค่ะพิเศษไม่เหมือนใครซิ g กเน u เจอร์ของแบรนด์ Schneider คือตัวต่อขั้วแบตเตอรี่อยู่ภายนอกเสียบเมื่อเริ่มใช้งานทำให้อายุการใช้งานของแบตนานขึ้น ไม่เสื่อมเร็วสำรองไปได้นานกว่ามั่นใจได้อีกกับการรับประกันสินค้า Schneider เขารับประกันถึง2ปีเต็มแบบ Pick Up Service หากเสียเปลี่ยนฟรีถึงบ้านด้วยนะเพียงโทร026175555แล้วกด6ในเวลาทำการได้เลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาส่งซ่อมนัดรับได้ถึงบ้านโอ้โหสุดยอดเลิฟเลยค่ะ